ไปดูฝีมือกันนะครับ ชวบ งานเหมือนเดิมสนุกเหมือนเดิม ดูกันนะครับฝีมือ ฮ่าฮ่าฮ่านี่ครับ ผมเล็งเป้านี้นะฮะเข้ากลางด้วยนะครับเข้ากลางเป๊ะเลยนะครับอันนี้ครับโอ้โห แม่นเหมือนเดิมนะครับ ฝีมือไม่ตกนะฮะ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ